เอาอาหารให้ไก่ตอนเช้าๆครับ กินรำครับ กินรำ รำผสมหัวอาหารครับ ชุดนี้เป็นก๋อยเชิงพัฒนานะครับ พม่าก็มีครับ พม่า นี่ครับ นี่เป็นก๋อยเชิงพัฒนานะครับ พ่อเป็นเจ้าขุนแผน แม่เป็นแม่สาลี แม่เป็นสายของหินเหล็กเพชรฟาร์มนะครับ ยอดมงคล บวกช่างเพียร กระทิงบวกบอดไมโลนะครับ ดูแข้งนะครับ สีเหมือนพ่อเลยครับตัวนี้ 8 เดือนแล้วครับไก่ 8 เดือนจะ 9 เดือนแล้ว นี่ก็พม่าตีหูตีตานะครับ สายนี้ ลูกๆมันนะครับ สายหูตานะครับ สายหูตา นี่นะครับ พ่อพันธุ์หลักพม่าล่อนะครับ ของผมนะครับ ที่เลี้ยงไว้ เห็นไหมครับ หูตานะครับ สายนี้ ได้มาจากพี่ชายนะครับ เป็นสายยาแดงยุทธยานะครับ นี่ครับ ลูกเจ้าขุนแผน ขุนแผนได้หลานแล้วครับ ตีซอกทุบหลังครับ สายนี้ ข้อหัวก็ตีนะครับ <laughs> นี่ครับ ได้มาจากหินเหล็กเพชรฟาร์ม แม่พันธุ์หลักของผมครับ สายกอยเซิงนะครับ เจ้าขุนแผนของผมนะครับ สีเงางาม ถ่ายขนเต็มไม่เลี้ยงซนต่อนะครับ ทำเป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียว นี่อีกแม่หนึ่งครับ ตัวนี้ไก่เซิงนะครับ ไก่เซิง ตัวนี้ซื้อมาครับ ตั้งแต่เล็ก ยังไม่ได้คู่นะครับ ไปหาคู่ยังไม่ได้คู่เลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ